สวัสดีนะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกันกับฟอยอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HappinessofFoy นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฟอยก็จะมาทำ Unbox ค่ะแกะกล่องพัสดุนะคะที่ฟอยสั่งมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะคะไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือหน้าตานะคะที่เราจะมาพัสดุที่เราจะมาแกะกันนั่นเองนะคะ ใหญ่ปะ นะคะจากร้านนี้นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะแปะ IG ร้านไว้ให้นะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากสั่งนะคะก็ไปสั่งตามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ แกะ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  โอ้ สวยอ่ะแกะแบบเละมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนตื่นเต้น อ๋อมันเป็นเหมือนผ้าปะ นี่น่ารักเลยอันนี้อันแรก ใหญ่มากอะทุกคนดู รูปตัวเองนะคะสั่งอันละมาอันละประมาณ140 บาทนะคะแต่ว่า แสงอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันนะนิดนึง มันเหมือนเป็นอันนี้นะคะมันเหมือนเป็นแบบผ้าใบอ่ะทุกคนมันไม่เหมือนเป็นรูปภาพมันเหมือนเอาแบบ ไปสกรีนบนผ้าทุกคนเห็นไหมมันไม่ใช่รูปอะแต่มันเป็นกรอบลอยแล้วคือใช้ไม้แบบ แต่ว่าราคา140 บาทใช่ไหมทุกคนมันได้ประมาณนี้ นะคะทุกคนก็ใหญ่มาก นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดห้องด้วยนะคะแต่ว่า ยังไม่ติดตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูรูปต่อไป สั่งมาทั้งหมดนะคะ3รูป โอ้ยทุกคนไอ้รูปตัวเองอ่ะไม่เท่าไหร่เพราะว่าสีมันซีดถูกปะสีมันแปลกๆอ่ะ แต่พอเวลาดูรูปของคนนี้คือไม่ไหวปะ เห็นไหม นี่ทุกคนภาพนี้ก็ดีมาก ทุกคนดู น่ารักอ่ะ คือไฟล์เขาดีทุกคนเข้าใจไหมอย่างภาพเราอ่ะมันเป็นไฟล์ภาพที่มันไม่ดีแต่ทุกคนดูภาพนี้ดี เป๊ะเวอร์ชอบอ่ะ แล้วก็จะไปแฝงนะคะทุกคน อีกภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพสุดท้ายที่เราสั่งมานั่นเองนะคะ ตัว140 บาทได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคเนาะมันมอง เราก็ว่าทำไมมันถูกนั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าใบ มันเหมือนเป็นผ้าใบสกรีนรูปอะทุกคนมันไม่ใช่รูปภาพ นี่นะคะ โอ้โหทุกคนภาพเบลอร์อันนี้เป็นภาพครอบครัวนั่นเองนะคะ อันนี้มันเบลอมากเลยอะ ทุกคนเสียดายอะ เบลอไหมว่าเบลออะ โอ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะ140 บาท เอาจริงๆนะคะทุกคนถ้าใครอยากจะสั่งร้านนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้น IG ไว้ให้ เผื่อใครสนใจนั่นเองนะคะแต่ นี่คือคิดว่ามันก็ถ้าในราคา140 บาทเนี่ยทุกคน ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะเดี๋ยวไว้ถ้าติดเมื่อไหร่ หรือถ้าเมื่อไหร่มีหลายๆคนนะคะเรียกร้องให้ทำ เปิดห้องนะคะเดี๋ยวว่ารอนะคะรูปมาแล้วคือตอนแรกเราจะถ่ายเปิดห้องตั้งนานแล้วแหละแต่เหมือนแบบว่ารอรูปมานั่นเองนะคะเพราะว่าเราอ่ะอยากจะแต่งห้องเพิ่มนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยยังไม่ได้ถ่ายสักทีแต่มีคนมาบอกว่าให้ถ่าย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 นะคะแต่ว่ารูปมาแล้วค่ะเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะลงคลิปเปิดห้องแน่นอนนะคะอย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะแต่แบบ3รูปแล้วหมดไปประมาณ500นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบ นี่น่ารักมาก ชึบ สวยไหม นะคะแล้วก็อีกภาพหนึ่งมันภาพครอบครัว แต่ประเด็นคือภาพแตกอะภาพนี้คือภาพเบลอร์มากเลยอะทุกคน เสียดายแต่ก็ได้อยู่นะถ้ามองก็รู้แหละว่าเป็นใคร ก็ได้อยู่แต่แบบนะคะทุกคนก็ แต่ว่าร้านนี้ถือว่าไม่แพงจริงๆนะคะทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนะคะแกะ unbox นะคะกล่องของที่ฟอยสั่งมากล่องพัสดุนะคะ ก็ จบไปแล้วนะคะเป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะคะ คืออยากแกะให้ดูเพราะว่า เผื่อนะคะหลายๆคนเนี่ยจะไปสั่งนั่นเองนะคะแก้วนี่มาลูกมา เดินผ่านกล้องแม่ตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละนะคะ นะคะยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟลอยนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย